เอาวันนี้ใช้ใช้สาย small talk มีของเล่นใหม่ เขาบอกว่าเสียงเบา ก็เลยมีเครื่อง line sound card เข้ามาช่วยนิดหนึ่ง บอกใช้ร้องเพลงได้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ได้ร้องเพลง โอเคนะครับ โอเค เสียงเอ็กโคมากเกิน นะครับ มาคุยกันปกติในแต่ละวันนี่แหละอ้าวจะต้องได้จับไมค์อยู่งี้ตลอดเวลาเลย เสียงไมค์เซ็ตก็รู้สึกว่า อยู่ระยะแค่ประมาณนิ้วเดียวเนี่ย ทำยังไงต้องหาคนมาช่วยจับไมค์หรือเปล่า ขออนุญาตแจ้งความคืบหน้านิดหนึ่งนะ เอาไว้อย่างนี้แหละ วันนี้นะครับได้ รับในส่วนของตัว Rapid Antigen Test นะครับจำนวนสิบชุด เป็นเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับสิบชุดเป็นเบื้องต้น เพื่อใช้ในการตรวจเชิงรุก ซึ่งจะเริ่มจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป ตอนเช้าหกโมงเช้าผมจะเริ่มจากตรวจตัวผมเองเลย <laughs> วันนี้จริงๆผมก็วันที่สี่ผมจะต้องตรวจแต่ว่าก็ไม่ใช่วันที่ห้าผมจะต้องตรวจแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจ ไม่อยากตรวจเพราะว่า ไม่ต้องจ่อไมค์เสียงอยู่แล้ว โอเคได้ยินไหมอาจารย์ช่วยช่วยส่งติ๊กหน่อย เอ่อ ที่จ่อไมค์เสียงมันจะได้เพราะ <laughs> โอเคอาจารย์อาจารย์หมายได้ยินไหมถ้าได้ยินส่งติ๊กให้ผมหน่อยถ้าผมไม่ไม่จ่อไมค์โอเคนะ โอเคคือตรงเนี้ยผมไม่ได้จ่อไมค์ไม่ไม่ทราบว่าได้ยินไหมเพราะว่าผมเจอปัญหาเรื่อง เรื่องเสียงเบาเวลาแพร่ภาพไปแล้วเสียงเบามากมีแต่คนตำหนิมาว่าเสียงเบาผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง นะครับเบื้องต้นนะครับได้จากกลุ่มของ ที เอช ดี เค เราได้ชุด Rapid Test นะครับ Rapid Antigen Test เป็นเครื่องตรวจโควิดเบื้องต้น ด้วยตัวเองนะครับมาทั้งหมดสิบชุดจะเป็นการลงภาคสนามเริ่มจากสาธุ ยี่สิบแปดพรุ่งนี้เลยสาธุยี่สิบแปดแล้วก็ไป ซ้ำเคสเดิมที่วันนี้ที่ผมไปก็คือวัดสาขา ที่ชุมชนวัดสาขานะครับ ต่อด้วยกับ วัด อะไรวัด พันท้ายนรสิงห์นะครับเขตสมุทรสาครเชื่อมต่อกับสมุทรปราการ นะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับคือชุด Rapid Test ที่ได้ร้องขอไปปรากฏว่าได้มาเบื้องต้นแล้วสิบชุด Rapid Test เพื่อเป็นการตรวจเชิงรุกในกลุ่มช่างตัดผมและก็สมาชิกหรือว่าครอบครัวของช่างตัดผมจำเป็นที่จะต้องได้ตรวจจำเป็นที่ต้องคัดแยก เพื่อ กลุ่มหนึ่งที่ตรวจผลยืนยันมาแล้วหรือว่า ตรวจแบบ Rapid Antigen Test มาแล้วผลเป็น positive คือผลเป็นบวก แต่ว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่มีศักยภาพพอที่จะไปซื้อตัว Rapid Test นี้มาตรวจ ตรงเนี้ยเราจะก็ขอให้ร้องขอมาที่กลุ่มของพวกเราได้นะครับ ทุกคนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง เอาขออนุญาตในส่วนที่สอง อ่ะวันนี้มีมีมีของมีของใหม่ละ ไม่ได้ขายของนะ มีของส่งมา รวมที่จะเปิดทีเดียว จริงๆมาตั้งแต่ตอนตอนกลางวันแล้วนะครับ อันนี้ผ่านการฉีดพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ วันนี้ขออนุญาตวันนี้เมา เมาตัวเด็ดต่อวันนี้พ่นเด็ดต่อทั้งวัน อันนี้เห็นปลายทางคร่าวๆว่ามาจากปราจีนบุรีนะครับ อ๋อเหมือนที่คิดไว้ก็คือ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คือเครื่องเอ่อคือคือชุด พี พี อี นะครับ ชุด พี พี อี มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ ชุด พี พี อี มีทั้งหมด สิบ ชุด ได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์เพ็ญศรีโชติรัตน์ โรงเรียนเสริมสวยอาจารย์เพ็ญนะครับที่ปราจีนบุรี ร่วมกับพี่น้อง ช่างผมชาวปราจีนบุรีแล้วก็ชาวภาคตะวันออกร่วมสนับสนุนมานะครับ จริงๆอาจารย์ท่านแจ้งมาแล้วเบื้องต้นแล้วนะครับ วันนี้เปิดได้รับแล้วนะครับชุด พี พี อี ของอาจารย์เพ็ญศรีในส่วนของเมื่อวานเราได้รับในส่วนของอาจารย์สานะครับอาจารย์อุษาหรือว่าอาจารย์กรกฎนะครับอุตพัง จากสมาคมช่างผมภาคเหนือ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่เห็นใจแล้วก็เข้าใจในการปฏิบัติงานของส่วนหน้าของพวกเราชุด พี พี อี นะครับมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการทำงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งมาวันนี้นะครับ หนักมากเลย ขออนุญาต <laughs> มาจากน้องใจนะครับน้องสมใจ สมใจแห่งแบรนด์จัดเจล แต่ยังไม่ได้เปิดดูว่าคืออะไร จริงๆน้องโทรมาประสานเบื้องต้นแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดกันว่ามันคืออะไรยังไง โอ้โห อันนี้คือ เจลแอลกอฮอล์นะครับ เจลเจลแอลกอฮอล์จากแบรนด์ แบรนด์ น้องใจนะครับเจเจลจัดเจลนะครับน้องของจัดเจลแบรนด์จัดเจลเจลแอลกอฮอล์นะครับ จำนวนเยอะเลย เต็มเต็มกล่องนี่เลยผมไม่ทราบปริมาณว่าอาจารย์ส่งมาเท่าไหร่เพราะว่า ทักทายมาเบื้องต้นว่าเป็นการสนับสนุนของ อาจารย์ป้อมอาจารย์เจริญพรนะครับที่อาจารย์ป้อมหัวหินนะ ที่สนับสนุนแล้วก็บวกกับของทางส่วนของน้องใจด้วย ส่งสนับสนุนมาให้พวกเราในกลุ่มของแฮร์ตาลิตในส่วนของเจลแอลกอฮอล์นะครับต้องขอบคุณน้องน้องใจมากแล้วก็ขอบคุณส่งไปถึงอาจารย์ป้อมนะครับอาจารย์ป้อมอาจารย์เจริญพรได้คุยกันเบื้องต้นแล้วแหละ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยวันนี้มีแต่ข่าวดี ส่วนที่สองแล้วอีกส่วนครับอีกส่วนที่สำคัญมากก็คือวันนี้ท่าน อาจารย์หมาย ส่งมาให้ถึงที่เลยนี่ครับ กองหนุนยางแน่นครับกองหนุนยางแน่น วันนี้ได้รับถุงยังชีพถุงกู้ชีพจากทางบริษัทโรแลนด์เพิ่มเติมเข้ามาอีกสิบชุดก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็ ต้องขอขอบน้ำใจขอบคุณมากสำหรับทางบริษัทโรแลนด์ที่ไม่เคยทิ้งพวกเรานะครับ ในเวลานี้พวกเราได้รับความยากลำบากได้รับความเดือดร้อน มากมาย ท่านที่ มีศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือกลุ่มของพวกเราได้ก็ได้แสดงน้ำใจออกมาเป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าสรรเสริญมาก ขอบคุณขอบคุณแทนพี่น้องช่างตัดผม ทั่วประเทศเลยที่ได้รับน้ำใจส่วนนี้ขอบคุณทางบริษัทโรแลนด์ขอบคุณน้องใจในส่วนผลิตภัณฑ์ชัดเจล ขอบคุณอาจารย์เพ็ญศรีนะครับโชติรัตน์ขอบคุณอาจารย์สาที่ส่งชุด พี พี อี มาให้ ขอบคุณทุกน้ำใจวันนี้นะครับขอบคุณทาง จี เอส ดี เค ขอบคุณทาง ดอกเตอร์ณรงค์ ในกลุ่มของ จี เอส ดี เค สมาคมแฟชั่นไทยญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากๆที่ช่วยสนับสนุนในส่วนของชุด Antigen Test นะครับ เบื้องต้นเราจะมาคุยกันในส่วนของ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์แล้วก็ ชุดกู้ชีพ ชุดพยุงชีพ ชุดช่วยเหลืออะไรต่างๆนี่แหละแล้วก็รวมทั้งการ์ดเป็น Personal Guard ตัว ชุด พี พี อี ด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับตัวตัว Protecting Body ด้วยตัวของน้องใจเนาะ ก็ขอบคุณทุกทุกภาคส่วนแหละขอบคุณทุกฝ่ายที่เล็งเห็นความสำคัญ ในส่วนนี้ ในส่วนที่ผมทำในเวลานี้นะครับผมไม่ได้ทำลำพังตัวผมคนเดียว ผมทำร่วมกับสมาคมร่วมกับทีมร่วมกับกลุ่มอีกหลายๆกลุ่มนะครับ จุดประสงค์เดียวกันครับคือช่วยพี่น้องช่างผมที่ได้รับความเดือดร้อนในเวลานี้ในหลายๆมิติ สิ่งที่เราตระหนักมากที่สุดก็คือเรื่องโควิดนะครับในเวลานี้เรามีปัญหาเรื่องติดเชื้อโควิด จะแก้กันยังไงจะอยู่กันยังไงในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่เราพึงสิ่งที่เราต้องการที่สุดในกลุ่มช่างตัดผมเวลานี้ก็คือว่าหนึ่งอยากจะเข้าถึงวัคซีนให้เร็วที่สุด ก็เรียกร้องไปที่กลุ่มผู้นำต่างๆว่ามีความเป็นไปได้ อะไรยังไงไหมให้กลุ่มช่างผมเนี่ยสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองกรณีที่เราไม่เปิดร้านกรณีที่เราให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐ เราจะมี ค่าครองชีพอย่างไร เราจะอยู่ได้อย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้ในเมื่อที่เราไม่มีรายได้เราจะอยู่ได้ยังไงใครจะเข้ามา support ใครจะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ อีกส่วนที่เป็นหลักเป็นสำคัญที่ผมเคยพูดมาตลอดว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เป็นตัวหลัก ในแต่ละร้านตัดผมนั่นแหละครับในแต่ละร้านเสริมสวยในแต่ละกลุ่มอาชีพของเรานะครับก็คือค่าเช่า ในรวมรวมถึงทั้ง ไฟแนนซ์ธนาคารด้วย ในส่วนของไฟแนนซ์ส่วนของธนาคารในเบื้องต้นทางรัฐบาลก็มีนโยบายชัดเจนว่า ให้ช่วยผ่อนผันก็มีบาง บางไฟแนนซ์ที่ที่ให้นะครับแต่บางไฟแนนซ์ก็ไม่ได้ให้ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องคุยกับทางสถาบันการเงินอีกทีหนึ่ง นะครับ ขอแจ้งข่าวอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของที่เราเคยรับปากกันไว้ว่า ในส่วนของกลุ่มพี่น้องช่างช่างทำผม ที่ถูกสั่งปิดร้านแล้วมีปัญหาเรื่องค่าเช่า เราก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าทางในส่วนของอาจารย์เพชร อาจารย์ยุ้งทางดร.ณรงค์ ก็ปรึกษาในส่วนของฝ่ายกฎหมายนะครับว่าเรามีช่องทางอะไรยังไงไหม ที่ไม่ให้มันซ้ำกับสองครั้งที่เราเคยไปยื่นหนังสือกับสำนักนายกไปยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีแล้วมันไม่เป็นผล ครั้งนี้เรามีวิธีเรามีมาตรการอะไรยังไงไหมตรงนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตรงนี้เราก็ยังทำอยู่ นะ เข้ามาเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดในกลุ่มของพวกเราก็คือว่า หลักๆเวลานี้เรามีหลายกลุ่มมากที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องช่างผม หลายๆครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ออกมา ประมาณว่าสมาคมต่างๆไปไหนกันหมดไม่ออกมา ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับแต่ละสมาคมไม่ได้มีรายได้ ทุกๆสมาคมไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีเงินเดือนมีเงินค่าจ้างอะไร ถึงแม้ตัวผมเองผมไม่ได้สังกัดสมาคมอะไร แต่ว่าผมก็เข้าใจบริบทของแต่ละสมาคม เกือบทุกสมาคมครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นถึงปัญหาของพี่น้องช่างผมเรา นี่แหละ แล้วก็หลายๆสมาคมเรารวมมีผู้หลักผู้ใหญ่มีกลุ่มของผู้นำเข้ามาร่วมกันว่าเราจะมีทิศทางมีแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องช่างผมเราได้อย่างไร เริ่มจากกลุ่มเล็กๆ hair stylist เริ่มจากกลุ่มเล็กๆมากครับ เริ่มจากกลุ่มเล็กๆของช่างตัดผม เริ่มจากสมุทรปราการ มาถึงกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่ม ที เอช ดี เค ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของแต่ละสมาคมและหลายสมาคม จุดประสงค์เดียวก็คือช่วยพี่น้องช่างผมนี่แหละทิศทาง ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่โดยเบื้องต้นเราจะทำงานเชิงรุกก็คือว่า เราจะเข้าไปตรวจ เอาชุด Rapid Test Rapid Antigen Test เนี่ยเข้าไปตรวจกลุ่มของช่างผมกลุ่มเสี่ยงนะครับขอเป็นในพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่กลุ่มเสี่ยง ที่มีสมาชิกอยู่รวมกันหลายคนแล้วมีผลตรวจเป็นบวกในสมาชิก คนใดคนหนึ่งในครอบครัวหรือในกลุ่มที่เราอยู่ เพราะนั้นเพื่อเป็นการแยกเพื่อเป็นการคัดกรองในกลุ่มนี้นะครับเราจะเข้าไปทำงานเชิงรุกในส่วนนี้ก็คือเข้าไปตรวจโดยตัวกระผมเอง มีทีมงานก็คือทางท่านอาจารย์รพีพัฒน์ศรีทะ ทางท่านอาจารย์นพนะครับทางท่าน อาจารย์สมจิตอาจารย์เหินมีหลายๆท่านที่อยู่ในส่วนของงานที่เราจะออกภาคสนามกัน นะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนพี่น้องช่างทำผมที่ติดโควิดไปแล้วจะดูแลกันยังไง ในส่วนนี้เราทำมาตลอดนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่ติดโควิดมาผมได้ ลงไปสัมผัสสัมพันธ์กับผู้ป่วย ทั้งที่ช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้าง ตามกำลังความสามารถ ตาม ศักยภาพตามทุนที่เรามีนะครับแต่เราก็เต็มที่สำหรับการช่วยเหลือพี่น้องช่างผม หลายๆครั้งที่เราลงสนามมันก็เจอปัญหาทุกครั้งแหละครับมีปัญหาที่เราไม่ได้คาดคิดมีปัญหานอกหลักสูตรมีปัญหาที่มันไม่ได้อยู่ในในพอร์ตไม่ได้อยู่ใน สคริปต์ของเรา ที่เราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหามีทุกครั้งมีทุกวันที่เราจะต้องแก้ปัญหา นะ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งทางอาจารย์สมเพชรศรีชโย นะครับทางโรงเรียนเสริมสวยนานาชาติอาจารย์ณรงค์ วันนี้เป็นการคุยกัน สามสี่ รอบใน ในเรื่องของปัญหาที่เวลาเราลงภาคสนามว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาหลักเลยก็คือระบบครับปัญหาของระบบ ปัญหาที่ผู้ป่วยติดโควิดแล้วไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ นี่คือปัญหาใหญ่ในเวลานี้เลย เพราะกฎหมายเพราะระเบียบสปสช.บังคับไว้ว่า ถ้าเราตรวจผลยืนยันหรือว่าตรวจผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเขามีผลเป็น positive หรือว่าผลเป็นบวก โรงพยาบาลหรือ หน่วยบริการนั้นจะต้อง ดูแลรักษาเขา คือจัดจัดเขาเข้ามาสู่ระบบสี ระบบสปสช.ระบบสาธารณสุข ทันทีที่ตรวจเจอผล นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ทางผมมีความเข้าใจเข้าใจว่าทางสาธารณสุขเขาหนึ่งเขาเตียงเต็ม บุคลากรทางด้านนี้มีน้อยมาก ก็เลยใช้วิธี เลี่ยงครับ เลี่ยงที่จะไม่ตรวจ ถ้าเราตรวจผลเอง ตรวจผลเองใช้เครื่อง Rapid Antigen Test ตรวจผลขึ้น ซี ที มีผลเป็น positive หรือผลเป็นบวก กรณีเราตรวจเองอย่างเนี้ยมันไม่ได้รับการรับรอง กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนระเบียบสปสช.เขียนไว้ชัดเจนว่าคุณจะต้องไปหาผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มา ก็คือเข้าไปสู่ระบบการตรวจนั่นแหละ เพื่อให้ได้รับผลยืนยันถึงจะเข้าสู่ระบบถึงจะลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทางทาง น้องไดแดน่าทางหมอเคส ในส่วนของเพจเราต้องรอดอันนี้เพจเนี้ยน่าชื่นชมมาก เป็นเพจที่เราต้องรอดเป็นเพจที่เราต้องพึ่งด้วยผมบอกว่าเราจะต้องพึ่งเพราะในหลายๆส่วนเราพึ่งหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ มีส่วนของเอกชน มีส่วนของนิติบุคคลมีส่วนของทางดารานักแสดงที่เป็น ตัวแทนหรือว่าเป็นบุคคลสาธารณะออกมาแสดงเจตจำนงช่วยเหลือแสดงน้ำจิตน้ำใจอย่างเช่นคุณไดแดน่าอย่างเช่นในส่วนของหมอเคสเพจเราต้องรอด น่าชื่นชมตรงนี้น่าชื่นชม เข้าไปติดตามมีหมอลาวอร์ดมีอะไรมากมายเลยในเพจ ใครที่เข้าถึงระบบสปสช.ไม่ได้ หาผลตรวจได้แล้วแต่เข้าสู่ระบบยังไม่ได้ยังไม่ได้รับการดูแลจากระบบก็ลองเข้ามาที่เพจของเราต้องรอดนะครับ ตรงนี้ผมยืนยันได้ว่าเพจนี้ทำงานด้วยใจทำงานด้วยความรักทำงานด้วยความเจตนาดี ด้วยทุ่มทุ่มเทนะครับ ขออนุญาตสวัสดีท่านอาจารย์แม็กซ์นะครับอาจารย์สถาพรอยู่โตอาจารย์นงวันไหนเข้ามาก่อนจริงๆผมนัดอาจารย์วันนี้นะครับนัดอาจารย์จริงๆผมจะไปบ่ายผมจะไปช่วงบ่ายนะครับพอดีทางอาจารย์หมายนะครับอาจารย์สมาหมายนะครับ จะเอาของมาให้ผมก็เลยรอ ผมมีตารางว่าผมจะไปที่ ไปเอาของจากอาจารย์แม็กซ์แล้วก็จะไปให้น้องที่คลองจันทร์ ตัวยาสมุนไพรที่เราได้คุยกันว่าตัวนั้นมันดีว่าจะไปให้น้องแต่ว่าผมต้องรออาจารย์อาจารย์หมายแล้วก็คำนวณเวลาแล้วก็คงจะไม่พอและอีกอย่างผมก็มีเคสที่สาธุประดิษฐ์ด้วยก็เลยว่าขอดูเคสตรงนี้ก่อน เป็นพรุ่งนี้นะครับอาจารย์พรุ่งนี้ผมจะไปไปไปเอายาจากอาจารย์แล้วก็ต่อไปน้องที่ คลองจันทร์แล้วก็จะมาที่ประชาอุทิศอีกรอบหนึ่งเป็นเคสที่เก็บงานของวันนี้แล้วก็กลับมาที่สาธุประดิษฐ์ครับอาจารย์มาที่สาธุประดิษฐ์ยี่สิบแปดมีสี่คนในครอบครัวที่ผมจะต้องเข้าไปช่วยในวันพรุ่งนี้ในส่วนของสาธุประดิษฐ์ยี่สิบแปดนะครับอาจารย์ก็ต้องขอในส่วนของ โรแลนด์ด้วย ในส่วนของงบที่เหลืออยู่อีกสี่ร้อยกว่าบาทของแฮร์ไตลิสด้วยตรงนี้ผมขออนุญาตขออนุญาตผ่านสื่อเลยผมขออนุญาตซื้อข้าวสารนะเพราะว่าตรงนี้ สี่คนครับเหลือตังค์อยู่สี่สิบบาท เหลือตังค์สี่สิบบาทพรุ่งนี้จะกินอะไร มันเป็นความเดือดร้อนที่ สาหัสมากครับสาหัสมากจริงๆ พรุ่งนี้ผมจะใช้เงินส่วนที่เหลือของเฮไตลิตที่ผมเหลืออยู่สี่ร้อยบาทผมจะซื้อข้าวสารขออนุญาตตรงนี้เลยขออนุญาตทางทางกลุ่มด้วยผมจะใช้ส่วนนี้ ถ้าไม่พอยังไงผมก็ยังมีอีกนิดหน่อยในส่วนตัวของผมเองผมจะช่วยในส่วนนี้นะครับในส่วนของสาธุประดิษฐ์ยี่สิบแปดรับเรื่องเขาไว้แล้วแล้วก็รับปากว่าพรุ่งนี้ผมจะไปเพราะนั้นสี่สิบบาทเอาคืนนี้ให้รอดก่อน นะคืนนี้ให้รอดก่อนสวัสดีครับอาจารย์ป้อมเจริญพร ศรีตการนะครับก็เป็นที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ว่าได้สมทบทุนให้น้องใจผลิตจัดเจลมาช่วยพี่น้องช่างผมเรานี่แหละนะครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์ป้อมมากๆนะครับ อาจารย์ป้อมหัวหินเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นช่างผมที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแกะลายแล้วก็ท่านเป็น คณะทำงานเป็นกรรมการอะไรมากมายในส่วนของช่างผมเรานะครับเป็นที่น่าชื่นชม นะ ตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีผมมีประชุมกับทางกลุ่ม ของท่านอาจารย์แม็กด้วยเดี๋ยวจะเข้ากลุ่ม วันนี้ก็หลักๆก็คือเรามาแจ้งข่าวครับแจ้งข่าวตามที่หัวข้อที่ผมได้เกริ่นไปไว้เบื้องต้นว่าถ้ากองหนุนกองหนุนยังแน่นอยู่อย่างเงี้ย กองหน้าเราก็อุ่นใจ ในการทำงานภาคสนาม จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องอาศัยกองหนุน จะต้องอาศัยพลังคนที่อยู่ข้างหลัง ตัวผมเอง ผมบอกได้เลยนะครับว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงผมก็ติด ยังไงผมก็ติด นะครับผมพยายาม save เต็มที่แหละครับมันไม่มีใครอยากติดตัวผมเองผมก็ไม่อยากติด ผม save เต็มที่เพื่อที่จะได้ทำงานตรงเนี้ย ให้ยาวนานที่สุดช่วยเหลือพี่น้องเราให้ได้นานที่สุดแต่สุดท้ายผมก็รู้ว่ายังไงผมก็ต้องติด นะครับ ด้วย ตัว ระบบป้องกันอะไรของเราที่มีอยู่แล้วก็ด้วยระบบของเชื้อโรคที่มันแพร่ ศักยภาพของเชื้อโรคมันมากกว่าเรา นะครับ ไม่รู้เราจะป้องกันมันได้ แค่ไหนยังไงแต่ยังไงก็จะพยายามทำงานให้กับเรามากที่สุด Rapid Test ชุดนี้ พรุ่งนี้เช้าหกโมงผมจะตรวจตัวผมเองก่อน <laughs> แต่ก็ลุ้นทุกครั้งที่ตรวจนะครับเป็นคนที่ ตรวจบ่อยมากตรวจประจำเพราะว่าเราจะต้องออกสัมผัสสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโดยตรงนะ ด้วยเหตุผลที่ว่าก็ไม่อยากจะนำเชื้อไปให้กับคนต่อๆไปที่เราจะต้องไปช่วยเหลือหรือว่าไปดูแลเขา นะ ไม่ทราบว่าเสียงที่ออกจาก Small Talk ตัวนี้เป็นตัวอะไรเขาเรียกอะไรอะ phone set ตรงเนี้ยมันเสียงมันเป็นยังไงนะแต่ว่าเสียงที่ออกจากมอนิเตอร์นั้นเสียงดีเหมือนนักร้องเลย <laughs> ก็โอเคนะครับก็โอเคก็เป็นการแจ้งข่าวกัน รายงานความกันขออนุญาตแจ้งข่าวอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมเคยเกริ่นไว้ผมขอรับบริจาคไว้ในส่วนของตัว Rapid Test มียอดบริจาคเข้ามาทั้งสิ้น สามพันหกร้อย สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาท ตรงนี้ผมสั่งซื้อตัว Rapid Test นะครับแล้วก็ผมจะแจ้งว่าใครบ้างท่านใดบ้างที่แสดงน้ำจิตน้ำใจมา ตอนที่ผมได้รับของมาอีกชุดต่อไปนะครับ ส่วนแรกที่ได้รับมาก็คือในส่วนของฟ้าทลายโจรก็ได้โอนไปให้ทางอาจารย์ประเสริฐอาจารย์วรเดชทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายท่านได้จัดฟ้าทลายโจรมา และในส่วนนี้ของกลุ่มของ จี เอส ดี เค ก็ได้สั่งเพิ่มเติมนะครับโดยใช้งบของสมาคม จี เอส ดี เค สั่ง ฟ้าทลายโจรอีกหนึ่งร้อยกระปุกจากทางท่านอาจารย์วรเดชและก็อาจารย์ประเสริฐนะครับเพื่อมาช่วยพี่น้องช่างผมเรานี่แหละ นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของอาจารย์โมนะครับสันติบุญมาเลิศอาจารย์รักเดียวอาจารย์เย็นดวงพี่น้องตระกูลณลำพูนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีเป็นครูบาอาจารย์เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของทำ ในส่วนของการหารายได้ให้กับ กลุ่มสมาคมเพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดนี้มาช่วยพี่น้องช่างผมเรานี่แหละ นะครับต้องต้องต้องชื่นชม ใน ที เอช ดี เค เรามีคณะกรรมการในหลายๆส่วนนะครับนำโดยท่านดรเก่งดรณรงค์ศรีเกียงทอง ท่าน อาจารย์เล็กพริกขี้หนูชัยนันท์นาคใจเสือ ท่านอาจารย์รพีพัฒน์ศรีทะรพีพัฒน์ศรีทะนะครับอาจารย์ต้นสมุทรปราการ ท่านในกลุ่มของอาจารย์กาญจนาปัญจันทึกและก็สมาคมสมุทรปราการสมาคมหลายๆสมาคมและช่างผมที่มีแต่ครูบาอาจารย์ นะครับ เข้ามาช่วยเหลือกันในในในส่วนนี้ในส่วนของสมาคมใหญ่ กลุ่มพี่น้องช่างผมไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่กลุ่มผู้นำกลุ่มสมาคมต่างๆไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจเพียงแต่ว่าภายใต้ไอ้สิ่งที่เราจะมาช่วยเหลือกันเนี่ยมันมีข้อจำกัด มีอุปสรรคมากมายที่เราจะต้องฟันฝ่า สิ่งหนึ่งที่พวกเราขอก็คือ โอกาสและก็กำลังใจ ส่งกำลังใจหรือว่าใครมีวิธีมีแนวทางอะไรดีๆก็นำเสนอมาที่กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน นะครับทุกทุกข้อเสนอแนะนะครับทุกคำชี้แนะเราจะนำมาพิจารณาในกลุ่ม ในสมาคม โดยทีมนะครับการทำงานตรงนี้ไม่มีพระเอก ถึงผมจะอยู่อยู่ด้านหน้าผมก็ไม่ใช่พระเอกผมทำงานคนเดียวไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลัง จากครูบาอาจารย์จากพี่น้องช่างผม ผมไม่ได้มีทุนอะไร มากมายผมต้องอาศัยทุนของพี่น้องช่างผม ที่บริจาคมาที่สมทบมาเพียงแต่ว่าผมเป็นตัวประสานผมเป็นตัวที่จะเข้าหา ในเวลานี้ผมบอกตรงๆผมก็อยากจะกลับบ้านครอบครัวผมก็อยากจะให้ผมกลับบ้าน แต่ผมยังทิ้งตรงนี้ไม่ได้ด้วยความสัตย์จริง ผมจะอยากจะอยู่ตรงนี้ ขอให้ติดเชื้อโควิดนี้ช้าที่สุดให้ผมได้ทำงาน จนถึงที่สุดของผม นะครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้าเข้ามาฟัง นะผมก็รายงานอย่างเงี้ยทุกวันก็เวลาประมาณเนี้ยครับอาจจะบวกลบนิดหน่อย นะครับต้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยจาก โคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะครับให้ได้รับวัคซีนโดยเร็วเป้าหมายของเราคือวัคซีนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ